โอเคนะทุกคน จ้าวันนี้ก็จะมาเล่น blox fruit นะครับ test clan ได้นะใครที่อยาก test นะครับ เฮ้ย เออ หา Discord ก่อนนะทุกคน เข้ามาโทรกันได้นะครับ คุยนะ อุ้ยแพท ไม่นะเราบอกแคท เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค ปั๊ม โอเค นี่ โอเค มาทุกคนอ้าวอะไรเนี่ยฮะ บักแน่นอน นี้เป็นบ่อยนะครับทุกคน ชื่อแรกจะแปลกนะคุณมาเวตลก โอเค เออ เอ้าเฮ้ยค้าง เข้าไม่ได้ รอบนึง โอ้ยแล้วค้างอะไรเนี่ย สงสัยเปิดแอปเยอะเกิน โอ้ห้าแอป ขอให้เล่นได้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าได้แล้ว โอเค สวย ไลฟ์โคตรดีเลย โอ้ย ค้างจะบอกว่าเข้าไม่ได้ โอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ค้างแบบ โอ้ยค้างอะไรอ่ะโอ้ย เดี๋ยวน้องเปิดแอปเยอะเกิน มั้งนะ อุ้ยค้างทุกคนโอเคหายค้างละสวย เย้ ใช่ไหมหายค้างแล้วไหมเนี่ย เย้ทุกคนเข้าได้แล้วโอเค สวยงามครับ เข้ามาแล้วค้างเลย โอ้ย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 แฟตหมด เปิดก่อนนะครับค้างค้าง โอ้ โห เดินไม่ได้เลย What the hell โอ้โหโคตรฟ้าอะจะเล่นกันเนี่ยทุกคนฮะ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เยอะเกินไม่ได้แล้วมั้งคอม ดับ เอาเฮ้ย ดับรอบสอง เอาเอา stream ค้างไปแล้ว